เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะผมเช่นเคยนะครับผมในช่อง JKR Studio นะครับผมในผมก็จะมา reaction ตัวอย่างหนังไทยนะครับผมก็คือชื่อเรื่องอะไรก็คือพี่นาคสามนั่นเองนะครับผมก็ครั้งที่แล้วนะครับผมอ่ะตัวอย่างได้ลงไป teaser นั่นเองนะครับผมผมก็ไม่ได้ reaction นะครับผมก็มา reaction official trailer กันเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นตัวอย่างเต็มแล้วนะครับผมหนังก็จะเข้าเร็วๆนี้นะครับผมได้ข่าวว่า สิบเจ็ด มีนาคมนะครับผมเราก็ไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมจะน่ากลัวแค่ไหนจะโหดแค่ไหนนะผมเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าไป let's go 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 go
พวกมันทิ้งมึงไปแล้ว
พวกมันทิ้งมึงไปแล้ว
พี่เฟิร์ส พี่มนุษย์
ออดออด Five Star Production นะครับผม โอ้โหลง ลงจากเครื่องบิน
นี่ แม่หรือพ่ออ่ะ
โอ้เนนปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
โอ้เนนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ไม่ใช่ครับเนนพี่เป็นเมียครับ
แล้วพวกอีออสเนนนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอะเมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้า
เกล็ดขึ้น
ตั้งแต่ออสขุดเจอกำไรเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับแล้วเรื่องศพของคนเกาหลี
คือเทลป้า
ด้วยไหมครับ
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
ตบหน้า
ยังไม่ตาย
ปฐมบทความเฮี้ยน
ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถว วัดริมน้ำโขงครับแล้ววัดนั้นอ่ะ เขาให้พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
โอ้โหคล้ายๆหนึ่งสอง โอ้ย ตาแดงด้วยโคตรโหด
ผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มกันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
ทุกคนเป็นห่วงแกแล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคงบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
อุ้ยปวด โอ้โหตัวงอ โอ้ยพี่นาคสาม
งั้นเราหยุดพักกันก่อนดีกว่าครับ
ผมไปต่อเหอะ เดี๋ยวผีมันตามทันอะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเนน เรามีพระนาคปกไปสู้กับมัน อีแบบแบบชอ
นี่ไง พาหาย
อีแบบแบบ
หาย สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Official Trailer พี่นาคสามนั่นเองนะครับผม ก็คือรอดูมากนะผมก็หนังเข้า สิบเจ็ด มีนานะครับผมก็ติดตามแต่ภาคหนึ่งภาคสอง แล้วก็ภาคสามภาคนี้ก็ต้องไปดูแน่นอนนะครับผมก็ภาคหนึ่งห้ามบวชภาคสองห้ามศึกภาคนี้ห้ามขโมยของ ก็ใช่ไหมห้ามขโมยของที่คำสบถพูดว่าใครรักของกูไปกูเอาตาย ก็เมคอัพผีแบบ อือหือ เป็นเกล็ดตามตัวเป็นตาแดงแบบ อื้อหือ น่ากลัวนะ ผมว่าน่าจะโหดมากกว่าภาคสองมากๆนะผม แต่ส่วนตัวดูภาคหนึ่งภาคสองไปก็คือชอบภาคหนึ่งนะ ภาคสองผมว่าน่ากลัวน้อยลงนะ แต่ อ่า เมคอัพผีตัวละครผีโหดขึ้นมากๆนะ ผมก็เลยภาคนี้ต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจะน่ากลัวหรือไม่จะโหดหรือไม่นะ ผมก็ต้องไปดูกันว่าสนุกไหมนะครับผมก็ตัวอย่างนี้เปิดเผยได้เยอะอยู่นะ เยอะกว่าอ่า teaser นะ teaser ผมไม่ได้ reaction นะ แต่ผมดูไปแล้วนะ ผมก็เปิดเผยได้เยอะดีนะ ผมก็ สิบเจ็ด มีนาคมนี้รอยาวๆนะ ก็อีก สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันในโรงอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็เจอกันผมรีวิวแล้วกันนะครับผมกับพี่นาคสามนะครับผมก็ไม่ได้ reaction นานนะผมก็ตัวอย่างนี้เปิดเผยได้หลายอย่างนะ มีตัวละครเพิ่มเติมคือเทโอป้ามีเนนที่เป็นเด็กอ่ะ ใครอ่ะผมไม่รู้จักนะเนนเป็นเด็กอันนั้นคือตัวละครใหม่นะครับผม แล้วก็ที่เห็นในตัวอย่างนะผมที่ไม่มีเลยนะผมก็คือพระโหน่งนะครับผม ก็ภาคหนึ่งภาคสองเล่นนะ ภาคนี้ในตัวอย่างไม่มีเลยนะผมก็จากนั่งดูเลยไม่มีเลยก็ไม่แน่ใจว่าภาคสามจะมีไหมนะผมก็เลยอาจต้องไปรอลุ้นอีกทีในโรงแล้วกันว่าจะมีพระโหน่งหรือไม่นะ เพราะว่าภาคภาคสองอ่ะจบก็คือจบ คือห้ามศึกก็คือปฐมบทคือจบแล้วนะ ภาคนี้ก็เลยงงว่าทำไมไม่มีพระโหน่งก็เลยต้องไปรับชมกันอีกทีว่ามีไหมนะผมเขาอาจจะไปเซอร์ไพรส์ในโรงก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับผมก็อาจจะเก็บแบบเออเก็บไว้ว่าเอ้ยทำไมพระโหน่งไม่มาทำให้เราเป็นลุ้นได้ในโรงนะครับผมก็เจอกันคลิปใหม่แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย